มาทำครีมข้าวหอมนิล เหมือน botox จากวิธีธรรมชาติกันค่ะ ปัญหาริ้วรอย รอยคล้ำ แล้วก็จุดด่างดำ มีกันเกือบทุกคนใช่ไหมคะ ซึ่งพี่ก็มีเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำครีมข้าวหอมนิล ซึ่งมันจะมีวิตามินมากกว่าข้าวธรรมดานะคะ แล้วมันจะช่วยเรื่องลดริ้วรอย ลดจุดด่างดำ ทำให้ผิวแข็งแรง ให้เราหาข้าวหอมนิลมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสูตรจะมีอยู่ข้างในนะคะ เอามาล้างน้ำสองครั้งนะคะ น้ำที่หนึ่ง พอล้างคนแบบนี้นะคะ แล้วสักพักหนึ่ง เราก็เททิ้งไป แล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่งเป็นน้ำที่สองนะคะ แล้วก็เททิ้ง และเราก็ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ถ้าจะให้ดีเอาเป็นน้ำกินก็ดีนะคะ น้ำโพลาริส เราก็เอาไปต้ม ไปต้มในกระทะแบบนี้ ก็รอให้เดือดนะคะ รอจนนิ่ม แต่ไม่ต้องถึงกับสุกนะคะ แล้วเราก็ไปใส่เครื่องปั่น ส่วนมากนะคะ สูตรต่างๆ เขาก็จะใช้เป็นข้าวขาว แต่อันนี้ที่เราเลือกข้าวหอมนิล เพราะว่าข้าวหอมนิลเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าข้าวขาว มีธาตุเหล็กสังกะสี น้ำมันรำข้าว เมื่อข้าวรู้สึกจะนิ่มหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็เอาไปใส่เครื่องปั่น แล้วก็ปั่นแบบนี้ออกมา มันจะหนืดแบบนี้ มันจะไม่เละ เพราะว่าเราใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ที่เลือกน้ำมันรำข้าว เพราะว่าน้ำมันรำข้าวมีวิตามิน อี มีอีนอล โอลิซานอล ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน อี ช่วยผิวเปล่งปลั่งชุ่มชื้น มีความแข็งแรง แล้วก็ยืดหยุ่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือกลีเซอรีน ถ้าใครไม่มีกลีเซอรีนแบบนี้ใช้เป็นกลีเซอรีนของวิทยาสมก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือมะนาวนะคะ ใช้ครึ่งช้อนชาพอค่ะ มะนาวจะช่วยปรับสีผิวให้ขาวสว่างใสขึ้นเป็นธรรมชาติ นี่คือวิตามิน อี แคปซูลนะคะ ถ้าใครมีเป็นแบบน้ำก็ได้ค่ะ อันนี้พี่ใช้หนึ่งเม็ด ถ้าใครมีเป็นแบบน้ำก็จะใช้เป็นครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำกุหลาบ น้ำกุหลาบจะช่วยผิวเปล่งปลั่งชุ่มชื่น แล้วก็มีความเนียนใสกระชับเป็นธรรมชาติ ครีมนี้นะคะเราจะใช้พอก ในตอนกลางคืนนะคะ ก่อนเข้านอนหลังจากที่เราล้างหน้าแล้ว แล้วก็มาทาพอกให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ให้รู้สึกแห้งติดหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเวลาล้างก็ให้ใช้มือเนี่ยค่ะ มีเปียกๆนะ ขัดๆ นวดๆไปด้วย เน้นบริเวณที่มีริ้วรอย จุดด่างดำ แล้วก็ฝ้ากระ ครีมพอกหน้านี้นะคะ จะช่วยให้ผิวเรียบเนียน ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ชะลอวัย เพราะว่าข้าวเนี่ยจะทำให้ผิว เปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติ มีความชุ่มชื้น ตอนพอกนี้รู้สึกเลยว่าเป็นเหมือนสครับอะ สครับแพงๆที่เขาขายกันเป็นกระปุกกระปุกนะคะ และเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เป็นน้ำกุหลาบกับว่านหางจระเข้ แล้วใครที่มีครีมลดริ้วรอย ลดจุดด่างดำหรือครีมบำรุงอะไรก็ต่อได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ แนะนำให้ใช้เป็นตัวพอก ในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งสูตรนี้อาจจะทำได้ทุกวันสำหรับคนที่ผิวไม่บอบบางนะคะ ส่วนคนที่ผิวบอบบางเนี่ยแนะนำให้ทำไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ ครีมตัวนี้เมื่อทำแล้ว ให้เราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ อาจจะใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ตัวนี้จะเหมือน botox ตามธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยลดริ้วรอย ลดจุดด่างดำ ทำให้ผิว ใส เปล่งปลั่ง แล้วก็กระชับมีออร่านะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาผิวเสียผิวกร้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคลิป การดูแลตัวเองด้วยธรรมชาติแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ